คอนเกตค่ะคุณแม่ไม่ต้องย่อคุณแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออคุณแม่
ทุกคนดูเป็นห่วงคุณแม่มาก <laughs>
<laughs> ประมาณห้าเดือนกว่าๆแล้วค่ะ ก็คือกำลังจะก้าวสู่เดือนที่หกแล้วค่ะ
ชีวิตรู้รู้สึกเปลี่ยนไปยังไงไหม
โอ้โหเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปพอสมควรคือต้องระวังอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะแต่ว่าโชคดีที่ช่วงเนี้ยคือหายแพ้แล้วเลยแบบพอออกงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจาก
ความรู้สึกแรกตอนที่แบบน้องมาแล้วแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นคุณแม่
หลังจากพยายามมา
เป็นไงบ้างคะ
นาน
เออก็มีแบบเสียน้ำตานะมีความดีใจอะไรเงี้ยค่ะตื่นเต้นทุกอย่างละคนกันไปหมดเลยอะค่ะคุณพ่อนี่คือจริงๆร้องไห้ยากมากเลยนะแต่แบบน้ำตาคลอนักร้องนำเลย
นักร้องน
<laughs>
<chuckles>
อยากมี
เรียกว่า
ก็คือก็คือเราอยากมีลูกกันอยู่แล้วครับคือที่เราตัดสินใจตอนนั้นที่แต่งงานกันเนาะก็ก็คือเราก็อยากจะมีน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ก็อย่างที่สัมภาษณ์กันไปแบบหลายๆรอบเพราะว่าเราเป็นคู่ที่มีมีลูกยากไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ยังพยายามกันอยู่พอสุดท้ายเราได้เป็นเป็นแบบเป็นเป็นน้องมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็โหดีใจมากๆดีใจสุดๆเลยครับ
ำอย่างครั้งนี้
น้ำตาไหลครับ
พยายามนานไหมคะ กว่าจะสำเร็จ
อ๋อ สามปีกว่าค่ะที่ที่แบบเหมือนแบบปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พอไม่มาในช่วงปีแรกนี่เราก็เริ่มเริ่มปรึกษาคุณหมอแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าเอ่อไม่ได้อายุน้อยๆแล้วไงเราก็ไม่อยากแบบเหนื่อยตอนที่แบบมีเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มปรึกษามาตลอดแล้วก็เหมือนมาเจอสาเหตุอะไรเงี้ยก็เลยรู้ว่าตัวเองเอาเป็นคนมีลูกยากซะแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเข้าเหมือนก็เข้ากระบวนการมาเรื่อยๆแต่ก็ยังยากอยู่ดี ยังนานมากๆอยู่ดีแบบ เหมือนลุ้นแล้วลุ้นอีกอะไรเงี้ยมีช่วงภาวะที่แบบท้อบ้างเหมือนกันอะไรเหมือนกันค่ะ
กี่ครั้งคะถึงจะสำเร็จกับการทำ
อ้อโอ้โฮเก็บนานมากค่ะหลายครั้งมากๆค่ะแล้วก็ไม่ใช่แบบได้ทุกเดือนนะคะคือร่างกายจุ๋ยมันจะเป็นเหมือนแบบต้องเว้นน่ะค่ะแบบสเว้นสองเดือนอาจจะไม่ได้เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กว่าจะได้มาแต่ว่าโชคดีที่ใส่ครั้งแรกอะติดเลย เพราะว่าเหมือนเราแบบบำรุงทุกอย่างมาอย่างดีแล้วก็แบบไม่ใจร้อนแล้วหลังๆคือเราไม่ใจร้อนเอาให้แบบชัวร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเลือกเพศมาเลยด้วยไหมคะอันนี้
ไม่ได้เลือกค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ตัวอ่อนเราที่ได้อะน้อยมากคือไม่มีสิทธิ์เลือก
เออเอาที่แข็งแรงที่สุดอะไรก็ได้
ค่ะ ใช่แล้วเขาก็มาเป็นแบบเหมือนคนแรกคือคนนี้เลยจริงๆค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็รู้เพศแล้ว
รู้แล้วค่ะรู้แล้ว
เพศ
บอกได้เพราะว่าหนูถ่ายถ่ายลงคลิปแล้ว
อ่า
เป็นน้อง
เป็นลูกชายครับ
ลูกชายค่ะ
สมใจไหมคะ
สนใจคุณพ่อ
มีเพื่อนแบบมาแล้ว
สมใจมากสมใจมากครับก็คือตอนแรกก็คือใจอยากได้ลูกชายแล้วก็พอตอนหลังพอเริ่มมียากปุ๊บเราก็บอก จะผู้ชายก็ได้หรือผู้หญิงก็ได้ขอแค่แบบเป็นเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy แล้วแล้วก็มาเป็นคนแรกเป็นผู้ชายปุ๊บก็แบบโหดีใจสุดๆเลยครับ
พี่จุ๋ยตอนแรกวางไหมคะว่าต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายคนแรก
จุ๋ยยังไม่ได้วางเลยเพราะว่าเออเป็นเพศไหนเราก็รักอะค่ะแล้วพอยิ่งรู้ว่าตัวเองมียากเนี่ย การเลือกมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นก็คือเอาจริงๆแล้วอะจุ๋ยว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของแบบฟ้าลิขิตมาว่าคือก็ต้องเป็นแบบเพศชายก็ดีอะอยากให้สูงข่าวสูงยาวเข่าดีเหมือนคุณพ่อ
ช่วงสามเดือนแรกมันต้องระวังหรือว่าอะไรเป็นพิเศษ
ระวังมากเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มาในวิธีของธรรมชาติใช่ไหมคะมันจะต้องมีการเหมือนต้องตรวจต้องตามอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังมากกว่าคนอื่นแล้วก็การจะเดินจะเหินจะนั่งรถไปไหนไกลๆอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมีการระวังมากๆเพราะว่ามันจะเสี่ยงมากกว่าการติดธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะให้มีการแบบระวังในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะแบบโรคภัยไข้เจ็บโควิดเอยการเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะจุ๋ยก็เพิ่งได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไม่นานนี้เอง
ก็คือต้องอยู่บ้านนิ่งๆเป็นหลัก
คือใช่ค่ะแต่ว่าถามว่าเราเดินเหินได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เดินเหินได้ปกติแต่ว่ามันอยู่ในช่วงอาการแพ้ท้องพอดีซึ่งมันก็จะลำบากในการแบบกินการอยู่นอนก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาเจียนบ้างอะไรเงี้ย
หนักนะคะตอนแบบแพ้อะไรเงี้ยอาการมาครบอยู่เลย
อามามาครบทุกอย่างที่ตามทฤษฎีใน Google search มายังไงก็คืออย่างนั้นแต่ว่าแอบถามแม่ๆท่านอื่นนะคะมีคนหนักกว่าจุ๋ยเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยคือแบบกินน้ำเปล่าไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างเราเงี้ยยังพอทานน้ำเปล่าได้ยังแบบโยเกิร์ตได้บ้างผลไม้ได้บ้างแต่พวกอาหารคาวจะเหม็นมากกระเทียมเหม็นห้องครัวที่เป็นห้องที่รักที่สุด
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เป็นเป็นสามีไม่ได้
อุ้ยนี่ไงว่าแล้วต้องมีคำถามนี้แน่
ทดสอบ
เออ
หอมทุกคืนว่าแบบเหม็นยังเหม็นหรือยังไม่เหม็นไม่เหม็น
ๆเรียกเรียกเขาจะเรียกที่รักมานี่สิขอหอมหน่อยโอเค
<laughs>
ยังไม่เหม็นสามีได้ได้ได้ผ่าน
แสดงว่าแสดงว่าก็แอบลุ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ลุ้นผมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าก็มีแบบ
หลายเคส
พี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เขาแบบมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าแบบว่าเฮ้ยมีแบบมีคุณแม่ฮอร์โมนเปลี่ยนมีแบบมีมีอารมณ์สวิงบ้างไหมมีเหม็นสามีบ้างหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่มีนะเหม็นสามีไม่มีครับ
เขาดูแลดีมากค่ะคืออยากกินอะไรอยากได้อะไรก็คือหาให้แล้วก็จุ๋ยอะทำกับข้าวไม่ได้สั่งกับข้าวมาที่มันเป็นกับข้าวห่ออะก็กินไม่ได้มันเหมือนแบบมันเหม็นแล้วมันกินแล้วกินไม่ลงอะค่ะคุณพ่อเข้าครัว
ทำเอง
ทำ ทำกะเพราให้กิน
แต่อย่าอย่าอย่าถามถึงรสชาติอย่าถามถึงอะไรนะ
อร่อยอร่อยอร่อยคุณพ่อทำอร่อย
เออ
ก็เป็นกะเพราสูตรพิเศษที่กระเทียมแบบน้อยมากๆหรือทำสองทำสองชุดก็คือชุดหนึ่งปกติที่เรากินกับอีกชุดหนึ่งก็คือแบบไม่มีกระเทียม
พริกพริกน้อยอะไรอย่างเงี้ย
พริกน้อยให้เขาให้เขาทานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็
ก็คือครั้งนั้นก็คุณเข้าครัวเองไปเลย
ใช
ใช้ปกติถ้าเป็นแบบกับข้าวเขาจะเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเข้าครัวไม่ได้เราก็แบบเราก็เลยถ้าเขาอยากกินเราก็เลยอ่ะเปิด
่
YouTube เปิด Google แล้วก็แล้วก็ทำเอาแล้วก็จำที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เขาลองดู
ทำอร่อยจริงๆแพ้อยู่เต็มๆน่าจะประมาณสองเดือนนิดๆค่ะค่ะสองเดือนนิดๆค่ะ
อืม
ล่าสุดเห็นพี่จุ๋ยอยากกินไอติมมากพี่พุฒตามหาทั่วร้านสะดวกซื้อเลย
อื ง คือแถวบ้านอ่ะไม่มี ก็เหมือนก็อยากกินมากพอรู้สึกว่าแบบมันน่าจะสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบบอกเขาไว้ เขาก็เลยเหมือนปรึกษาพี่เป้วิศวะแล้วก็แบบคิรินอะไรเงี้ยว่าแบบหาที่ไหนแล้วพี่เป้ก็พาไปหาจนมาเจอที่หนึ่งคือเป็นคอร์ตแบดเป็นสนามแบดคือไม่ใช่ร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ยเราก็เอามาให้แบบยี่สิบกว่าอัน
ครับ คือคนท้องจะอยากกินอะไรที่แบบหาได้ยากๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
อ่า
เป็นเป็นฮอร์เป็นฮอร์โมนคนท้องใช่ไหม
เอาบทคนท้อง
เออไม่ใช่อันนั้นคือน่าจะเป็นอาการแพ้ท้องที่อยากจะกินอะไรสดชื่นเปรี้ยวๆหวานๆเย็นๆน่ารักอ่ะ
มีจัดมีจัดทริปเดินสายแบบไหว้พระ
โมไหมเขาไปแก้โม
สายมูสายมูของเราตอนแรกที่ที่บอกว่า
ที่ที่ผ่านมามูมากี่ที่แล้วคะ
<laughs> พี่พุฒพี่พุฒไปขอเยอะ
เอา เอาจริงๆสวดมนต์ไหว้พระที่บ้านค่ะแบบเหมือนแบบเหมือนเราสวดจากบ้านเลยนี่แหละในตอนที่แบบทำขั้นตอนสำคัญต่างๆ process ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าก่อนหน้าที่จะท้องได้ถามว่าเวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะขอไหมขอแต่ไม่ได้ขอเหมือนแบบให้ขอลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จะขอบอกว่าขอให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้มีสุขภาพที่พร้อมให้เขามาเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะขอแบบนี้ไม่ได้บน
อ่าฮะ
เหมือนไปขอพรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ขอพรว่าแบบเออขอให้เราแบบมาเร็วๆให้เราสมหวังเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอพรครับ
ตรงนี้คือพี่จุ๋ยเสียสละมากแบบว่าเรื่องเงินเรื่องงานคืองดเลยหยุดเลยเพื่อดูแลน้องอย่างเดียว
เพื่อเตรียมตัวที่จะมี
ใช่เพราะตัวเองเป็นคนเครียดง่ายคือเป็นคนที่เหมือนเวลารับอะไรมาเนี่ยเหมือนจะจริงจังกับทุกเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือทำงานละครเป็นผู้จัดด้วยใช่ไหมคะคือจริงๆเอาเป็นว่าจุ๋ยคิดว่ามันน่าจะเป็น timing ที่ดีอะทุกอย่างมันแบบมาปิดหมดแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องเนี่ยมาพร้อมๆกับละคร on air เลยแต่ตอนนั้นก็มีความลุ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วทุกคนให้ความร่วมมือหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ผ่านไปได้ ปลายปีค่ะช่วงแบบเออคุณหมอก็ให้ timing ไว้แบบประมาณปลายพฤศจิกาต้นธันวาดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงในช่วงนั้น
พฤศจิกาพฤศจิกาใช่ไหม
ปลายพฤศจิกาถึงธันวาครับ
ค่ะถามว่าสายมูมีแอบไปดูไว้ไหมก็
<laughs> ดูวันเวลาอย่างนี้ใช่ไหม
บอกเลยว่า ไม่เหลือ
<laughs> แอบดูไว้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าณเวลานั้นนะคะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเช่นแบบเอ้ยจะเจ็บท้องก่อนไหมมันจะแบบเขาจะรอเลิกนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าพี่ชายลูกพี่ลูกน้องที่แบบเหมือนคลอดก่อนเนี้ยค่ะคือดูไว้ว่าแบบเออจะวันนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขามาก่อนเขาเลือกเอง
ชื่อชื่อไหมอะคะ
ยังค่ะเพราะว่าชื่อก็ต้องตามวัน
อ๋อ
รอหมดรอวันเดือนปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชื่อ ครับ
ใช
ชื่อรอ่ก่อนนะ
list มีชื่อไว้ในใจไว้ก่อน ชื่อเล่นอะชื่อเล่นชื่อเล่นอะไรเงี้ย
อ่าเล่าไปที่รัก
เอาไว้เลือกเอาไว้เลือกอะไรเงี้ย
นานๆนานๆออกสื่อทีเล่าไป
ยังไม่มีอะไรไปเลือกเลยแม่
แม่ต้องมีนะแม่
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น่าจะมีแล้ว
มันมันจะมีที่ปุ๊บปั๊บให้เลือกที่เราตัดสินใจกลางแผนที่
คือคือพยายามหาแต่ว่าก็คือมีมีเหมือนแบบถูกใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะตรงวันที่น้องมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันจะมีชื่อมงคลสำหรับวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยนึกออกปะดังนั้นแม่ก็เลยแบบรอใกล้ๆเลยแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยส่วน
ทั้งชื่อเล่นชื่อจริงคือรอไว้ก่อนเลย
ชื่อเล่นน่ะตอนแรกก็กะว่า
พยางค์เดียวไหม
ไม่ตอนแรกก็แบบเหมือนมีคิดไว้อะไรเงี้ยแต่คุณพ่อเขาไม่ชอบเลยอะไรที่เป็นแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบ
แล้วตอนนี้เรียกเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่า
เวลาเวลา
เรียกพีเจตอนนี้เรียกพีเจอยู่
แล้วทุกคนน่ะก็เรียกพีเจหมดเลยก็เลยแบบเอ๊ะหรือชื่อนี้ดีอะไรเงี้ยก็เข้ากับผู้ชายดีแล้วแบบเหมือนแบบมีเหมือนคอมเมนต์บอกว่าเอ้ย
นะครับ
พีเจก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นด้วยไหมลูก นี่ลูกใครไม่น่ารักจังอ๋อคุณแม่
อันนี้อันนี้จากสื่อไหนครับเนี่ยมาอยู่ไหนครับมาอยู่ไหนครับ
<laughs> ลูก
มาทำงาน
ลูกแม่โตแล้วนะนั่นน่ะ ว่าเขาต้องเสียสละอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเอ่ยอารมณ์เอ่ยการต้องระวัง การกินการอะไรเงี้ย คือเราจะมาตามใจปากเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่แม่จุ๋ยอะท้องสามคนอะไม่แพ้เลย แม่แบบมีบุญมากอะไรเงี้ย แต่คือเรามีอาการแพ้มันก็จะเพิ่มความยากลำบากของความเป็นแม่ขึ้นไปอีกอะค่ะ แต่ว่าจุ๋ยก็เชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนผ่านมาได้จุ๋ยต้องผ่านมันไปได้อะไรเงี้ย
ตอนนี้ของเต็มบ้านหรือยังคะของ
ส่งได้อีกค่ะส่งมาเลย